สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องไอรีนพี่วา Channel วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม ดี ไอ วาย กันค่ะ อุปกรณ์เรามีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีปืนกาว ปอมปอม ดอกไม้ โดนัท แครอท เค้กแครอท โดนัท โดนัทค่ะ มีตา อันนี้คือตาใหญ่ๆ อันนี้คือตาอันเล็กนะคะ ปืนกาวนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองมาช่วยค่ะ
เพราะมันอันตรายมันร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลย
ใช่
หน้าตามันจะเป็นยังไงนะ
ใช่
ออกมาแล้วมันจะสวยหรือเปล่า
ค่ะ ของเราก็เป็นแบบนี้ค่ะ
อ่า น้องไอรีนแกะออกมา
แกะออกมาเสร็จแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวแม่จะให้เลือกคนมาคนละหนึ่งชิ้นนะ เอามาให้
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ทากาวให้ เพราะมันร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ต้องให้ครูชองช่วย
อ๋อ พี่เอวาเลือกเป็นดอกไม้ ไอรีนก็ดอกไม้เหมือนกันเหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ
ใช่ Yes!
โอเค น้องลีน น้องลีนติดตรงไหนลูกตาตรงไหน อ่ะติดสิคะ โอเค กดลงไป เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ไหนให้ป้าดูสิคะ ไม่เสร็จยังคะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาร้อยไส้กัน
เอวากับน้องทำเสร็จกันแล้วค่ะ นี่ มีตาสองตัวด้วย
ไอ้ตาสองตาไม่ใช่เหรอคะ เขาเรียกว่าตาไม่ใช่เหรอคะ
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องไอรีนพี่วา Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ